โอ้ยขนลุกเลย โอ้ยขนลุกเลย เอฟ ซี
แล้วรัก หลาย พอถึงโค้งที่หยุด แล้วจุดธูปรถเอียงคืบผ่านตรง โค้งไปได้แต่ละศอกแต่ละวา ที่พาไป ล้วนใจหายใจความ พูดตามตรง พอผ่านโค้งแนวเขา ก็เข้าสู่ ถิ่นคนอยู่แม้ค่ำคืนมายืนส่งแต่งชุดขาวนั่งรา แล้วกราบลง เมื่อเห็นองค์ปู่ท่านเคลื่อนผ่านมา ขบวนเคลื่อนคืบหน้า ขึ้นมาหน่อยสายไฟย้อยระยางมาขวางหน้า ต้องเอาไม้ค้ำยัน กันเรื่อยมา มีหลายคราวหวุดหวิด แค่นิดเดียว มาถึงขั้นอันตรายไม่ใช่น้อยสะพานลอยข้ามทางกลัวหางเกี่ยวแต่ก็ลอดเฉียดฉิว แค่นิ้วเดียวเหมือนผูกเกี่ยวห่างลง ยังจงใจ ช่วงสุดท้ายเคลื่อนขับ ยังราบรื่นแม้ดึกดื่นทุกคน ก็ทนไว้ ว่ารอยลงลงเขา อันยาวไกล สู่จุดหมายข้างหน้า จำปาดง ลบหลังคำส่อเสียด และเหยียดยาม มุ่งทำตามความฝัน อันสูงส่ง ถึงสักทีบ้านป่า จำปาดง ห้าทุ่มตรงพอดี ถึงที่นา ความมานะเป็นเลิศจึงเกิดผล ให้ลุงพลสมมาตรปรารถนา เหมือนมีแสงแห่งธรรม มานำพา สู่ทุ่งนาแดนถิ่นแผ่นดินทองขอองค์ปู่ประทาน ที่นี้ที่ซึ่งมีความสุข และถูกต้อง ลูกหลานต่างสุขใจ เมื่อได้มองปู่สีทองส่องฟ้า จำปา ดง
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์สุดาน้ำกับอาจารย์เสกนะครับ อ่าขอลุงพลนะครับก็ เอ่ยสักหนึ่ง ความรู้สึกของลุงพลครับ เชิญลุงพลครับ ก็อะไรครับก็เป็นบทกลอนที่ ฟังกี่ครั้งก็ประทับใจครับ
ใจนะครับความหมาย
ก็เป็นความตื้นตันใจของ
พูดไม่ออกนะครับพูดไม่ออก
ทุกคนครับก็
ยายสมอนก็ตาไหลเหมือนกัน
ก็
มันนึกถึงภาพตอนที่แห่มา เพราะว่าตอนแห่มาเราอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ครับ
แม้แต่มัดผ้าก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา
ก็ไม่ไหวแล้วนะครับประดา
ก็เป็น ความรู้สึกนะครับด้วยรักและผูกพันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใจมากนะครับเอฟ ซี เชื่อว่าเอฟ
ด้วยแรงรักแรงศรัทธานะครับองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคนพี่น้อง
ซีทางบ้านก็ ตาไหลตามแน่นอน
เอฟ ซี จากทั่วมุมโลกนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ลุงพลต่อสู้ในรูปแบบ เป็นรูปธรรมส่วนองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็เป็นการต่อสู้แบบนามธรรมการเดินทาง จากกกอกสู่จำปาดงอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้ถ่ายทอดเรียงร้อยนะครับเป็น
มันอยู่ในความทรงจำตลอดเวลา
บทกลอนและเพลงใหม่จาก อาจารย์โซดาน้ำครับ
มันนึกภาพออกเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์สุดาน้ำแล้วก็อาจารย์เสนรินทร์นะครับก็
ตอน ตอนที่โยกย้ายมานึกภาพได้ตลอดเวลา
เป็นบทกลอนที่ฟังแล้วก็ประทับใจครับก็เป็น
นึกภาพ
บทกลอนที่แต่งมาจากเรื่องราวของชีวิตของลุงพลนะตั้งแต่อยู่กกอกจนถึงจำปาดงนะครับฝ่าเราจะย้ายองค์ปู่นะครับมาถึงจำปาดงนี้นะครับก็ใช้ระยะเวลาเนิ่นนานนะครับแล้วก็ต้องเจออุปสรรคมากมายในช่วงเส้นทางที่เราขนย้ายท่านมานะครับก็
ได้ทุกขั้นตอน
ถึงณตอนนี้ครับก็ร่วมสองปีนะครับนะปีฝ่าสองปีที่องค์ปู่นะครับมาตั้งสง่าตรงนี้ครับก็ ก็เป็นอะไรที่ ไม่คิดไม่ฝันว่าผู้ชายคนนี้ที่ชื่อชัยพลนะครับกับสมพรหลา